สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเทคโนโลยี ที่พลิกผันกลายเป็นความสยอง เมื่อแอปพลิเคชันที่คุณดาวน์โหลดมา อาจไม่ใช่แค่แอปพลิเคชันธรรมดา กับเรื่องราวของแอปพลิเคชันมรณะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ขนหัวลุกด้วยตัวเองครับ จอยครับ สวัสดีครับจอย
สวัสดีค่ะพรชัย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีมากค่ะที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ค่ะ
จอยครับ แค่ชื่อแอปพลิเคชันมรณะก็ฟังดูน่ากลัวแล้วครับ มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง จอยไปดาวน์โหลดแอปอะไรมาครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้วค่ะคุณพรชัย ตอนนั้นจอยกำลังติดโซเชียลมีเดียมากๆ แล้วก็ชอบเล่นเกมในมือถือค่ะ วันหนึ่งจอยเลื่อนฟีดใน Facebook ไปเรื่อยๆ ก็เห็นเพื่อนคนหนึ่งแชร์ลิงก์ของแอปพลิเคชันแปลกๆ ค่ะ มันเป็นแอปที่ชื่อว่า The Seeker ครับ
The Seeker เป็นแอปเกี่ยวกับอะไรครับ
ในคำอธิบายแอปบอกว่าเป็นแอปสำหรับคนชอบค้นหาความจริง ค้นหาสิ่งลึกลับค่ะ มันจะพาเราไปสำรวจสถานที่ต่างๆ ที่มีพลังงานบางอย่างอยู่ ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าจอยเองก็เป็นคนชอบเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว ก็เลยกดดาวน์โหลดมาทันทีเลยค่ะ
แล้วหน้าตาแอปเป็นยังไงครับตอนเปิดครั้งแรก
ตอนแรกที่เปิดแอปหน้าตามันเรียบๆค่ะคุณพรชัย เป็นพื้นหลังสีดำ มีเข็มทิศอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีคำว่า searching for anomaly ขึ้นมาค่ะ เหมือนกำลังสแกนหาอะไรบางอย่าง แล้วแอปก็จะสั่นเบาๆ เหมือนโทรศัพท์กำลังประมวลผลอยู่ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานแอปก็ขึ้นข้อความมาค่ะว่า anomaly found one point five kilometers northeast คือมันบอกตำแหน่งสิ่งผิดปกติที่อยู่ห่างออกไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จอยก็เลยลองเปิดแผนที่ดู ปรากฏว่ามันชี้ไปที่บ้านร้างหลังหนึ่งในซอยไม่ไกลจากคอนโดจอยเลยค่ะ
แล้วจอยได้ลองไปสำรวจเลยไหมครับ
ตอนแรกก็สองจิตสองใจค่ะคุณพรชัย เพราะว่ามันเป็นบ้านร้างที่เฮี้ยนในหมู่คนแถวนั้นอยู่แล้วค่ะ แต่ด้วยความอยากรู้แล้วคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็เลยตัดสินใจชวนเพื่อนอีกคนไปด้วยกันค่ะ
แล้วเจออะไรครับที่บ้านร้างนั้น
ตอนที่เราไปถึงบ้านร้าง อากาศมันเย็นเยือกผิดปกติเลยค่ะคุณพรชัย ทั้งๆที่ข้างนอกก็ไม่ได้หนาวอะไรนัก พอเปิดแอป The Seeker ขึ้นมา แอปก็สั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ แล้วตัวเข็มทิศมันก็หมุนวนไปมาเร็วมาก เหมือนกำลังชี้ไปที่บางอย่างในบ้าน พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆ ตัวแอปก็จะสั่นแรงขึ้นอีก พร้อมกับมีเสียงซ่าๆแทรกเข้ามาในลำโพงโทรศัพท์ค่ะ เราลองเดินเข้าไปในบ้านค่ะ เดินไปถึงห้องนั่งเล่นเก่าๆ ที่มีฝุ่นจับเต็มไปหมดเลยค่ะ แอปก็ขึ้นข้อความว่า anomaly detected high spiritual presence ค่ะ แล้วจู่ๆโทรศัพท์ของจอยก็ดับไปเองเลยค่ะ ทั้งๆที่แบตก็เต็มอยู่
แล้วจอยเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่อนจอยก็ตกใจค่ะ เราเลยตัดสินใจออกมาจากบ้านนั้นทันที ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นแค่ความบังเอิญที่โทรศัพท์แบตหมด แต่พอกลับถึงคอนโด จอยลองเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง มันก็เปิดติดขึ้นมาปกติค่ะ แล้วแอป The Seeker ก็ยังอยู่ในเครื่องเหมือนเดิม คืนนั้นเองค่ะ คุณพรชัย จอยก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ตอนประมาณตีสองกว่าๆ จอยได้ยินเสียงคนกระซิบอยู่ข้างหูค่ะ เป็นเสียงผู้หญิง เสียงมันแผ่วมาก แต่ก็ชัดเจนว่ากำลังกระซิบอะไรบางอย่าง
กระซิบว่าอะไรครับ
จอยจับใจความไม่ได้ค่ะคุณพรชัย เหมือนมันพูดภาษาอะไรที่เราไม่เข้าใจ แต่มันเป็นเสียงที่ทำให้จอยรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ จอยรีบลืมตาขึ้นมามองรอบๆห้อง ก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังไม่หายไปค่ะ เหมือนมันกำลังวนเวียนอยู่รอบตัวจอยเลยค่ะ
แล้วจอยพยายามข่มตาหลับไหมครับ
ไม่กล้าเลยค่ะ คุณพรชัยกลัวมาก กลัวว่าถ้าเปิดไฟไปแล้วจะเจออะไรเข้า จอยก็ได้แต่ซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม แล้วก็สวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียงทั้งหมดหายไปตอนใกล้รุ่งเช้าค่ะ
พอเช้าขึ้นมา จอยก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟังครับ
เพื่อนก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะแอป The Seeker นั่นแหละค่ะ เลยแนะนำให้จอยลบแอปนั้นทิ้งไปเลย จอยก็ตัดสินใจลบแอปทิ้งไปทันที คิดว่าเรื่องราวแปลกๆ ก็จะจบลงแค่นั้น
แล้วมันจบลงจริงไหมครับ
ไม่เลยค่ะคุณพรชัย หลังจากลบแอปไปแล้ว เรื่องแปลกๆ มันก็ยังเกิดขึ้นกับจอยอยู่ดีค่ะ เหมือนมันไม่ได้หายไปพร้อมกับแอปเลยค่ะ บางทีจอยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าแอป The Seeker ขึ้นมาเองค่ะ ทั้งๆที่จอยลบไปแล้ว มันจะขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็หายไป หรือบางทีจอยก็ได้ยินเสียงกระซิบจากโทรศัพท์ ทั้งๆที่ไม่มีใครโทรเข้ามาเลยค่ะ ที่น่ากลัวที่สุดคือคืนหนึ่งค่ะคุณพรชัย จอยกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆโทรศัพท์จอยก็สั่นแรงมากค่ะ จอยหยิบขึ้นมาดู ก็เห็นว่าแอป The Seeker มันกลับมาอยู่ในเครื่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วหน้าจอก็ขึ้นรูปตาปริศนาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่จอย แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงมันชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนกำลังพูดว่า คุณหนีไม่พ้นหรอก
โอ้โห น่ากลัวมากครับ แล้วจอยทำยังไงครับตอนนั้น
จอยกรี๊ดสุดเสียงเลยค่ะ คุณพรชัย แล้วก็รีบปาโทรศัพท์ทิ้งไปบนพื้นเลย โทรศัพท์กระเด็นไปชนกำแพงจนหน้าจอแตกละเอียด แต่เสียงกระซิบนั้นก็ยังไม่หายไปค่ะ เหมือนมาจากทุกทิศทางรอบตัวจอยเลยค่ะ หลังจากนั้นจอยก็ไม่กล้าใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นอีกเลยค่ะ รีบเปลี่ยนเครื่องใหม่ทันที แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงอยู่กับจอยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ บางครั้งจอยก็ยังได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆอยู่ข้างหู หรือรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจอยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
แสดงว่าแอป The Seeker นี่ มันไม่ใช่แค่แอปธรรมดาแล้วนะครับคุณจอย มันเหมือนเป็นประตูที่เปิดให้สิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาในชีวิตเราเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะคุณพรชัย จอยเชื่อแบบนั้นเลยค่ะ ตอนนี้จอยไม่กล้าดาวน์โหลดแอปแปลกๆอีกแล้วค่ะ ไม่กล้าแม้แต่จะกดลิงก์ที่ไม่รู้จัก มันทำให้จอยตระหนักเลยค่ะว่า บางทีสิ่งที่อยู่ในโลกดิจิตอลก็อาจจะส่งผลมาถึงโลกแห่งความเป็นจริงได้เหมือนกัน
เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวและน่าคิดมากๆเลยครับคุณจอย โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากขนาดนี้ ต้องขอบคุณคุณจอยมากๆเลยนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ขนหัวลุกนี้ ให้กับคุณผู้ฟังของเราในค่ำคืนนี้
ยินดีมากค่ะพรชัย ยินดีมากค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้โซเชียลมีเดียและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแปลกๆนะคะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม เล่าเรื่องคืนหลอนในค่ำคืนนี้ หากคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์น่ากลัวเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเรื่องราวลี้ลับที่มาในรูปแบบสมัยใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณใต้คลิปพอดแคสต์นี้ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ พวกเรายินดีรับฟังทุกเรื่องเล่าครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อๆไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้รู้ทันทีที่มีตอนใหม่ๆออกมา คืนนี้ขอให้ทุกท่านปิดโทรศัพท์ให้สนิทนะครับ หรือระวังเสียงกระซิบที่อาจดังมาจากข้างใน สวัสดีครับ